สวัสดีค่ะ นี่ค่ะ นี่คือเมล็ดของ ถั่วลันเตาค่ะ มีทั้งถั่วลันเตาหวานและก็ถั่วลันเตาธรรมดานะคะ รวมกันอยู่ในนี้ค่ะ ไม่สามารถบอกได้ว่าอันไหนถั่วลันเตาไหนนะคะ นะที่เก็บเมล็ดไว้แล้วก็ทั้งเปลือกเลยค่ะ ทีนี้เดี๋ยววันนี้มาเพาะมาลองปลูกในฤดูร้อนกันค่ะ จะพาปลูกในฤดูร้อน นะแต่ว่ามาเพาะเมล็ดกันก่อน แล้วก็เตรียมดินไว้แล้วค่ะ เป็นดินผสมปุ๋ยหมักนะคะ ใช้ดิน3ส่วนปุ๋ยหมัก1ส่วน หรือดิน4ส่วนปุ๋ยหมัก1ส่วนก็ได้ค่ะ นะไม่ซีเรียส เนาะแม่บ้านจะเอาเมล็ดลงแบบนี้เลยค่ะ จะวางเมล็ด ลงไปแบบนี้เลยนะคะ เดี๋ยวค่อยๆแกะ ค่ะ ก็เดี๋ยวจะแกะเมล็ดออก นี่เมล็ด ของถั่วลันเตา หอยทากพยายามจะกิน ตอนที่มันยังไม่แห้งนะคะ นี่ค่ะ ตัวทากพยายามจะมากิน เดี๋ยวมาดูว่าเมล็ดแห้งๆนี้จะงอกไหม แห้งเหี่ยวแบบนี้ค่ะ เมล็ดนี้มันเต็มเนาะ นี่ค่ะ เมื่อได้แบบนี้นะคะแม่บ้านเรียงเมล็ดไว้แบบนี้แล้ว ดินที่ใส่ลงไปในกระถางนะคะ จะเหลือขอบสังเกตได้ว่าจะเหลือขอบประมาณ1ข้อนิ้วมือค่ะ แม่บ้านก็จะเอาดินมากลบประมาณครึ่งหนึ่ง เอาดินมากลบเมล็ดนะคะ ประมาณครึ่งหนึ่งค่ะ ดินที่ผสมปุ๋ยนั่นแหละ นี่ค่ะ ก็จะเหลือขอบ นิดนึงเนาะ ครึ่งหนึ่ง เพราะ เมล็ดถั่วลันเตาไม่กลบหนานะคะ ไม่กลบดินหนาค่ะ ประมาณ ครึ่งข้อนิ้วมือ นี่เสร็จแล้วค่ะ ถ้ามันงอกมาทั้งหมดนะคะ ก็อาจจะต้องมาย้ายเนาะหรือไม่ถ้าให้ง่ายก็คือ หาภาชนะมาเพิ่มแล้วก็หยอดเมล็ดแค่กระถางละ3เมล็ดนะคะ ของแม่บ้านไม่มีกระถางแล้วค่ะ เสร็จแล้วก็รดน้ำค่ะ เก็บไว้ในที่ร่มรำไรนะคะ ค่ะทุกคนอัปเดตถั่วลันเตาค่ะ อัตราการงอกดีมากเลยค่ะ นี่ต้องหาที่ปลูกอย่างด่วน หาหน้าร้อน จะว่าร้อนทุกวันก็ไม่ใช่ค่ะ มันมีบางวันที่ร้อนแล้วก็บางวัน อุณหภูมิมันลดลงเหมือนกันค่ะ นี่ค่ะ มันเป็น ทำไมมันติดกันแบบนี้ล่ะ มันเป็นที่ใบนึกว่ามีแมลงมาเกาะ นี่ค่ะอย่างงามเลยเดี๋ยวไปปลูกกันนะคะ ปลูกในฤดูร้อนจะสำเร็จไหมติดตามกันค่ะ ค่ะก็วันนี้มาปลูก ถั่วลันเตาค่ะที่เพาะกันไปเนาะนี่ค่ะ งอกออกมาอย่างแบบสวยงามมากเลยค่ะงอกออกมาแบบ เยอะเลยเริ่มโดนหอยทากกินแล้วค่ะ ต้นนี้เหมือน ต้นนี้เน่าแล้วแหละ เมล็ดเน่า ไม่รู้เป็นอะไรมันเน่า นี่ค่ะ แม่บ้าน ล้มไปหนึ่งกระถางทำล้ม นะคะมาดูถุงที่ใช้เป็นถุง25ลิตรนะคะผสมดิน แล้วก็ใส่ในถุงไว้แล้วถุงเจาะรูเพื่อระบายน้ำไว้ด้วยนะคะ เจาะรูเพื่อระบายน้ำให้ระบายน้ำดีนะคะมาดูว่าผสมดินในถุงยังไงนะคะ นี่ค่ะแม่บ้านจะผสมทีละน้อยๆแบบนี้ค่ะแล้วก็เติมลงไป ความสูงประมาณ1คืบ1คืบครึ่งค่ะ1คืบเนาะ คืบหลวมๆนี่1คืบครึ่งค่ะ นะก็มาดูค่ะ จะใช้ดินนะคะตัวนี้เป็นดินร่วนดินร่วน2ส่วนหรือดินเก่าที่เคยปลูกผักไปแล้วทิ้งให้แห้ง อย่างน้อย7วัน2ส่วนปุ๋ยหมัก1ส่วนนะคะปุ๋ยหมัก1ส่วนดินร่วน2ส่วนนะคะแล้วก็ที่เห็นขาวๆนี้เป็นปูนขาวนะคะใน1ถุงแม่บ้านใส่ปูนขาวไปกำสนิทสนิทแบบนี้1กำนะผสมดินกับปุ๋ยหมักให้เรียบร้อยก่อนใส่ในถุงเสร็จแล้วเอาปูนขาวโรย ปูนขาวโรยแล้วก็คลุกๆแล้วก็ตามด้วย ที่เห็นนี้เป็นปุ๋ยคอกอัดเม็ดปุ๋ยซื้อนะคะปุ๋ยคอกอัดเม็ด นะบ้านหอบแบบนี้เลย หอบแบบนี้ล้นๆพูนๆสอง สอง สองหอบนะเรียกว่า2หอบต่อ1ถุง นะคะใส่ทุกอย่างทั้งหมดคลุกให้เข้ากันแล้วก็เอาใส่ถุงเรียบร้อยนะคะ เสร็จแล้วนะคะที่อยู่ ในกระทะ <laughs> กระทะเทฟลอน กระทะนี้ก็จะ ปริมาณเท่ากันกับในถุงแม่บ้านจะคลุกนะคะเพื่อไปเติม พอเราเอากล้าลงก็จะเติมเนาะ ก็มาเริ่มปลูกกันเลย ขั้นตอนการปลูกก็ไม่ยาก นี่ นะคะเดี๋ยวใส่ถุงมือก่อนนะขี้เกียจล้างมือ ล้างมือแต่ว่าไม่ต้องล้างนานถ้าเราใส่ถุงมือเนาะดินมันไม่เลอะมือเราก็ไม่ต้องล้างนาน หมายถึงว่าไม่ต้องเปลืองน้ำล้างกว่าจะล้างดินกว่าจะล้าง สะอาดอุ้ยรากเดินออกมาแบบนี้อย่าง สวยงามมากเลยค่ะนะก็ แต่ละถุงก็งอกมาไม่เหมือนกันนะคะเด็กน้อยเข้าไปในโรงเรือน ไม่ใช่แต่ละถุงแต่ละกระถางก็งอกออกมาไม่เท่ากันนะคะ บางกระถางก็มีเกิน10ต้นค่ะ อย่างในกระถางนี้ได้ทั้งหมด6ต้น เสร็จแล้วแม่บ้านจะเอาดินในกระทะนะคะ เด็กน้อยมาทำเสียงดัง เติมไปรอบๆค่ะ เติมรอบๆให้ปิดสนิท เดี๋ยวเนี่ยไปตัดหญ้าทางนู้นนะลูก เดี๋ยวแม่ปลูกผักให้คุณผู้ชมดูก่อนนะคะ นี่ค่ะ เติมนะคะ ให้พอดีกับเสมอกับต้นกับหน้าดินค่ะ ที่เราเอาออกจากกระถางเพาะ ก็จะปลูกไปให้หมดนะคะ เด็กน้อยมา เสร็จแล้วก็จะรดน้ำค่ะ ปลูกเสร็จแล้วรดน้ำตามนะคะ
Got one stuck again.
ติดอีกแล้วเหรอลูก ตัดไปตัดไป เด็กน้อยตัดหญ้า ไม่พอเดี๋ยวต้องผสมใหม่ เดี๋ยวก่อนแป๊บนึงครับ นี่เสร็จแล้วก็รดน้ำนะคะ แม่บ้านปลูกเสร็จแล้วค่ะ ไม่รดน้ำให้ดูนะ เอาน้ำเอาฝักบัวนะคะ รดน้ำอย่าเพิ่งรดน้ำแบบแรงนะ ฝอยๆก่อน อุ้ยนี่อะไรอ่ะ ต้นมะเขือเทศ นี่ค่ะ นี่มาดูมุมนี้ค่ะถั่วลันเตาอยู่ใต้สแลนนะคะ ในบรรยากาศในอุณหภูมิ 36 องศาค่ะทุกคน หรือร้อนกว่านั้นเนาะแม่บ้านว่าร้อนกว่า 36 องศา ที่เห็นนั่นแม่บ้านเอาดินมาเติมนะ เพราะว่ารดน้ำแล้วดินมันยุบค่ะ มันยุบลงไปเป็นที่ที่เพราะว่าเอาไม่ได้เอารดน้ำแบบฝอยๆ เอาบัวรดน้ำเอาฝักบัวออกแล้วก็รดไปเลย มันก็เลยบุ๋มก็เลยเอาดินมาเติม นี่เดี๋ยวต้องทำค้างแล้วค่ะ มีมือเยอะมือยาวแล้วค่ะอัปเดตดูถั่วลันเตาค่ะ ถั่วลันเตาในถุงอันนี้มาใส่ปุ๋ยค่ะ ปุ๋ยหมักเอง1กำมือค่ะ2กำมือใส่ไปเลย มีผักสลัดงอกขึ้นมา นี่ค่ะ ใส่ 3 กรัมต่อ 1 ถุงเนาะ ใส่ขอบๆค่ะ โรยขอบๆ แล้วเดี๋ยวก็รดน้ำนะคะ ใส่ปุ๋ยเสร็จก็รดน้ำ เดี๋ยวบ้านจะใส่ให้หมด ถุงละ 3 กรัมค่ะ เพราะว่าปลูกเยอะ นี่ค่ะ ค่ะ ก็ถือว่าได้กินอยู่ค่ะ นะ ได้กินนิดๆหน่อยๆ ได้เห็นพอให้มีความสุข นี่ค่ะ มีอะไรไม่รู้มาเจาะ พอได้เก็บแล้วค่ะ แต่แม่บ้านไม่เก็บเนาะ จะเอาเมล็ดค่ะ เดี๋ยวจะปลูกใหม่ในฤดูหนาว